สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็เป็นในช่วงบ่ายค่ะพี่น้องค่ะของมื้อวันที่สิบนะคะเดือนธันวาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนกุดจับค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะแนวทางของเซียนกุดจับนะคะมือวันที่แปดนะคะพี่น้องคะมือวันที่แปดนะคะวันจันทร์ที่แปดเนาะพี่น้องเนาะเข่าพอดีพี่น้องคะเข่าโตเลขติดเนี่ยเข่าโตวงกลมเนาะค่ะพี่น้องคะเลขติดเข่าหกค่ะวงกลมพอดีค่ะบัดนี้จับคู่กับเข่าหกสองสองหกเด้อพี่น้องเด้อจับคู่หกสองสองหกนี่ก็เป็นตัววงกลมตัวเน้นคือเก่านะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของเซียนกุดจับข้ามโขงค่ะพี่น้องคะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะเซียนกุดจับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันมาอันตามอันข้ามโขงดีค่ะโอ้บางหนึ่งหันคักเนาะค่ะเนาะ
เออลวกทุกอยู่เฮาเข้าเที่ยวนี้
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ฟ้องให้ยก ยังอยากแต่มันบ่เข้าแต่มันหลุด
ค่ะ อืม
เขามาสับ ก่อนแล้วเนาะเลขสี่ตัวจบเดี๋ยวเฮาก็กบคู่เขาได้
จ้ะ โอ้คักคักอยู่ดิตัววงกลมพอดีเนาะค่ะ
จบเสีย
ตัวเน้นพอดีเลย
กบมักอยู่
ค่ะ
เห็นอยู่ เอาสู่กันต่อมึงไหมเดินต่อบ่เดินต่อกัน
ได้ ได้ค่ะ อันนี้เขามาจากงวดแล้วก็เหรอ
มันมันก็หลุดไปงวดสองงวดแต่ว่าประกบคู่แต่ว่าเลขสี่ตัว้มันบ่ทันหลุดดอก
โอ โอ้ค่ะค่ะได้
มาสามงวดแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ เอาพร้อมเด้อค่ะ
ห้าห้าหกห้าหกเจ็ดแปด สี่ตัว
อ่าห้าหก เจ็ดแปดเอ้า มันได้ตัวเก่าแม่นบ่นี่
มันได้ตัวเก่า
อ๋อค่ะค่ะ
แทนที่ได้ตัวเก่า
ค่ะ
มันเด่นที่เจ็ดกับ เด่นที่เจ็ดกับแปด
เจ็ด เจ็ดกับแปดค่ะ
เด่นเจ็ดกับแปด
ค่ะ
หกคู่ก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าค่ะ
แปดแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดห้า
แปดหนึ่งแปดศูนย์แปดห้าค่ะ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้า
ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าค่ะ
มันแล้วคันที่จับเจ็ดสี่กับแปดสี่กับห้าสี่ไปมันก็จะเป็นเลขหลายตัวเพราะว่ากันเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดไปนำ
กัน
ก็เลยบ่ให้ไปดอก
ค่ะ
กันเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับ โอ้เลขสิบเป็นคู่มันจะเป็นเลขหลายทางบนมันจะลงเจ็ดสี่กับแปดสี่ไปสี่บ่มากก็ขึ้นว่าติดนั่นอีกแล้วมื้ออื่นเนี่ยยันจะสี่มาพา
ค่ะ อืม
ก็เลยตัดตัดสี่ออก
ค่ะ
ตัดหลักสี่ออกเงี้ยนี้สี่แปดสี่ห้าสี่แล้วตัดออกถ้ามันเป่าต้องออกเลยละเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดมันจะเป็นเลขสิบเอ็ดคู่แต่เฮาสามตัวนี้ลงไปมันจะเป็นสองสามสี่ตัวมันหลายหางโพด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจออกสี่ออก
ค่ะ
สี่ออกตัวนับมักตัวเน้นก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าค่ะ
แปดศูนย์แปดแปดศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
ค่ะ
มักมักมักก็พอกันเลยเที่ยวนี้จ้ะมันมาคันสิคันสิรูดใช้รูดเจ็ดรถก็บ่กล้าย่านแปดถึงห้ามาเนี่ยสำคัญย่านสองหลักนี่
ค่ะ
บ่ย่านสองหลักนี่มาผ่านสิให้เล่นเน้นเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเท่านั้นแหล้วมักเจ็ดแต่มันเด่นมันเด่นมันเด่นที่เจ็ดนะร่องแปดเด่นกว่าหมู่เที่ยวนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้ เด่นเจ็ดรองแปด
แม่นแต่ว่าตัวเด่นมันก็คือเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เป็นสิปล่อยให้หลักเดียวก็บ่กล้าปล่อย
ค่ะ
เดี๋ยว
อาจารย์มาเนาะค่ะเนาะ
มันมาแปดกับหามา
ค่ะ
คิดว่าสิว่าคิดว่าสิเข้าอยู่อยู่นี่ก็ได้แล้วสิจับคู่มันแต่ที่แน่บ่หลุดดอกห้าตัวสี่ตัวห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ อืมขอบคุณหลายๆ ของก็มาเลิกตะเลิกงานสวัสดีค่ะ
เลิกงานแล้วก็ล่วงไปงานกันศพ
โอ้ งานขาวดำ
เขาแม่นงานเขาดอก
อืม ค่ะค่ะ
หมู่เฮ็ดพ่อเฒ่าคนตาย
โอ้ ค่ะค่ะได้ได้ค่ะ เอาเอารบกวนซ้ำนี่แหละค่ะบัดนี้ <laughs> เนาะมันค่ำแล้ว ขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับโชคดีทุกคนเด้อครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ เอาพี่น้องคะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องแนวทางจากเซียนกุดจับเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแนวทางจากเซียนกุดจับนะคะ เลขติดนะคะมีห้าหกเจ็ดแปดค่ะพี่น้องคะห้าหกเจ็ดแปดเนาะอ่าเซียนกุดจับเราเน้นไปเจ็ดกับแปดค่ะพี่น้องคะจับคู่มันนี่มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าตัวกันเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดนะคะพี่น้องคะเซียนกุดจับเล่าวงกลมไปที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแปดหนึ่งแปดศูนย์ห้าหนึ่งกับห้าศูนย์นะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะแนวทางของเซียนกุจับนะคะงวดที่ผ่านมานี่วงไห้ถือโตพอดีพอดีพี่น้องคะวงไห้ถือโตอีหลีทั้งเลขติดแล้วก็เลขจับคู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้องคะ พี่น้อง เขาพอดีนะคะเลขติดกับเขาหกนะคะ เขาวงกลมหกแล้วก็จับคู่เขา หกสองสองหกนะคะ พี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากอ่าเซียนกุดจับนะคะ พี่น้องคะข้ามโขงแรงนี่ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากอ่าเซียน กุดจับนะคะข้ามโขงค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากเซียนกุดจับค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะพี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกเบิ่งแล้วรวยพร้อมนะคะพี่น้องคะหรือว่าอาจารย์ท่านใดเซียนท่านใดเนาะอ่าอยากแบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องทางอ่าช่องนะคะพี่น้องคะกะโทรเข้ามาติดต่อเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้นะคะพี่น้องคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่เบิ่งแล้วรวยให้ไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์นะคะห้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่นะคะพี่น้องคะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า สี่เด้อพี่น้องเด้อติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียนทุกๆแนวทางเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ เอาผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ในเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะผู้ใดผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้มีโชคอ่ามีลาภไปนำกันมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนเด้อพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ